สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ เดี๋ยวปรับทำเลนิดนึง โอเคนะก็ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นอาจารย์สอนเกี่ยวกับวิชาโหราศาสตร์นะคะ7ตัวเก้าฐาน ลายมือโงเห้ง ยิปซีถอดรหัสนะคะ รวมไปจนถึงไพ่ออราเคิลต่างๆ อาจจะเป็น ไพ่ ทำเนี่ยค่ะจุดเทียนไพ่ อูโยะค่ะ ลาย อะไรอะอักษรรูน <laughs> เนาะนะคะ เอางี้แล้วกัน ท่านใดอยากเรียนก็สามารถเข้ามาติดต่ออาจารย์ต่ายได้นะคะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ วิชาที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะตอนนี้ก็คือวิชาดาวนำโชคนะคะ เป็นวิชาที่ว่าด้วยการเอาดวงดาวแต่ละวันของมันแต่ละงวดแต่ละงวดเอาเข้ามาผนวดหาตัวเลขออกมานะคะ บอกได้เลยว่าแม่นมาก <laughs> แม่นขนาดนั้นเลยเหรอแม่นมากนะคะ ประมาณนั้นก็ ท่านใดอยากจะเข้ามาเรียน โดยเฉพาะเลขตัวเดียวของอาจารย์ต่ายเนี่ยโอ้โห นี่มีท้าทาย นี่นะคะ แล้วก็เข้ามาจับในส่วนของ3ตัวบนได้อย่างแม่นยำจริงค่ะ อันนี้ต้องพูดอย่างนี้เลยเนาะท่านใดก็สนใจก็เข้ามาเรียนได้นะคะ หรือถ้าท่านอยากจะมาเรียนในส่วนของ สูตรหนึ่งนะคะสูตรหนึ่งเนาะก็สามารถเข้ามาเรียนได้นะคะ เข้ามาเรียนได้ในสูตรหนึ่งเนี่ยก็จะมี การวิเคราะห์ตัวเลขนะคะ แล้วก็รวมไปจนถึงการหา3ตัวเล่นยังไงไม่ให้ขาดทุนนะคะ ประมาณนั้นทำยังไงก็ไม่ขาดทุนมีแต่กำไรกำไรนะคะนะประมาณนั้นซึ่งอาจารย์วิเคราะห์ออกมาแล้วกว่าจะได้มาตรงนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคะ แล้วก็บอกได้เลยว่า นี่อย่างนี้นิดนึงนะคะ ประมาณนี้เนาะโอเค ก็แนะนำตัวเองแล้วก็มาดูผลงานกันดีกว่าสำหรับในงวดที่แล้วนะคะในส่วนของเลขดับร่างนะคะ เลขดับร่าง ในส่วนของเลขดับร่างงวดที่แล้ว ออก66ค่ะตูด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 สแกนกันตูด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 มันแม่นมาก <laughs> แสดงว่า เลขดับล่างของเราเอาอยู่ไม่หลุดไม่พลาด นี่สุดติงนะคะ ประมาณนั้นเลยต้องบอกเลยว่าเลขของเราไม่ธรรมดา นะคะ บอกได้เลยอย่างนี้เลยนะคะ ท่านใดอยากได้ก็ แคปไปอันนี้ของงวดที่แล้วนะคะ ของงวดปัจจุบันก็ไปดูคลิปเลขดับล่างเอานะคะ เรามีการอัปเดตเรื่องของผลงานให้ดู ส่วนเลขดับบนค่ะนะคะงวดนี้ออก02มาสแกนดูกันค่ะตุ๊ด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 อ้าวตุ๊ดตุ๊ดแล้วบอกว่าดับของเราเอา อยู่นะคะเอาอยู่ตลอดตลอดเลยนะคะถามว่าเลขมีโอกาสหลุดไหมมีไม่ใช่ไม่มีนะคะมีแต่ของเราเนี่ยน้อยมากนะมีคนชมมาน้อยมากก็ต้องชื่นชมอย่างนี้นะคะประมาณนี้เนาะมีโอกาสหลุดไหมมีไม่มีใครทำเลขไม่มีหลุดหรอกค่ะนะคะบางทีมันเป็นเลขเกินคาดอย่างว่าเนี่ยทั้งเบิ้ลทั้งหามเนี่ยคุณกำหนดได้ไหมไม่มีใครกำหนดได้แต่พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็ส่วนเลขดับบนค่ะงวดนี้นะคะถ้าท่านมีสูตร1ถ้าท่านมีสูตร2เข้าไปดูค่ะเพราะอาจารย์บอกเด่น2เนาะคุณไปดูที่ล็อก2หวยออก202แบบนี้ตรงๆจริงเหรอจริงนะคะไม่ได้มุสา นะคะประมาณนี้เพราะวันนี้วันพระ <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ยเกี่ยว <laughs> ก็มุสาวาทาเนาะนะคะดังนั้น เลข2ก็จะไปอยู่ในสูตร2นะคะก็คือ202ตรงๆเลยค่ะนะคะแต่ว่ารอบนี้ต้องบอกว่ายากเหตุผลเนาะเพราะดีนะมันออก202ถ้ามันออก อะไรเดีย มันหามอะทั้งเบิ้ลทั้งหามล่างก็ออก66นี่ล่าง66ข้างบน02ตอนแรกอาจารย์กะจะใส่0อยู่แล้วแต่ ความน่าจะเป็นอะความน่าจะเป็นในความคิดของอาจารย์นะความน่าจะเป็นไม่น่ามา มันมีโอกาสมาแต่มันน้อยกว่าตัวที่อาจารย์คิดน่ะ ประมาณนั้นแต่ไม่เป็นไรนะเพราะบอกแล้วว่าถ้าหากแฟนคลับตัวยงจะรู้เลยว่าถ้าเบิ้ลหามอาจารย์จะพลาดเบิ้ลหามนะจะพลาดเพราะว่าสูตรที่อาจารย์คำนวณมาส่วนใหญ่อะมันเน้นบนนะคะแล้วก็ถ้าไม่เบิ้ลหามจะโอเคกว่าแต่ถ้าเบิ้ลหามมันจะมีโอกาสหลุดมากกว่านะคะถ้าจะหลุดก็หลุดเพราะเบิ้ลหามนั่นแหละเลขล็อกอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เอาไม่อยู่นะคะประมาณนั้นต้องพูดจริงๆสารภาพผิด <laughs> ใครทำผิดหนูค่ะ <laughs> นะคะประมาณนั้นแล้วก็2ตัวล่างค่ะ66เนอะแล้วก็ถ้ามันออกอันเนี้ย3ตัวนี้นะเช่น527 725ป๊าดมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถไปอยู่วัดกันไอ้ยะนะจะประมาณนั้นเลยเนอะแล้วก็3ตัวล่างค่ะอาจารย์ให้3 5 5เห็นมันเข้าหมดเลยอะ่ะไม่มีตัวไหนไม่เข้าเลยเนาะ3 5 5นะคะแล้วก็3 2 4เนาะแล้วก็4 2 6นะคะแล้วก็6 1 5เห็นไหมเนาะ แต่ว่ามันไปออก3ตัวหน้าก็คือ7 2 7อย่างเนี้ยมือเสียใจ <laughs> ถ้ามันออกก็รวยอีกอะเนาะมันไม่ออกไงเพราะอาจารย์มีความมั่นใจในเรื่องของ72กับ73เยอะนะต้องบอกอย่างนี้เลยเนาะแต่ว่าความเป็น2อาจารย์ให้มาดัมเบอร์วัน นะคะไปออก202แทน เสียใจแต่ก็ได้มันก็ได้อยู่นะอาจารย์อาจารย์ได้อยู่นะคะดังนั้นอาจารย์บอกเสมอค่ะต้องหมั่นสร้างกุศลเยอะๆนะบุญกุศลจะผลักดันหรือนำให้คุณมีโชคลาภนะคะอันนี้บอกเสมอเสมอคุณจะทำกับอาจารย์ก็ดีไปทำกับคนอื่นก็ได้ก็แล้วแต่ไม่ได้บังคับนะคะประมาณนั้นแต่ก็หลายท่านก็พูดบอกว่าทำกับอาจารย์ต่ายแล้วรู้สึกโชคมันเหมือนกับมันเดินสายเดียวกันอะเนาะประมาณนั้นไม่ใช่อาจารย์เดินไปนี้คุณเดินไปอย่างเนี้ยมันก็อาจบุญเหมือนกันไงแต่บุญคนละทางกัน พูดถึงบุญคุยเรื่องบุญเลยดีกว่านะคะคือว่าอาจารย์มีบุญทอดกฐินนะคะที่วัดระฆังนะคะในวันที่ 23 ตุลาคมนะคะไปเจอกันใครอยากเจออาจารย์แต่ตัวเป็นๆก็ไปตรงนั้นได้นะคะ สร้างโบหอเจดีย์นะคะสร้างหอเจดีย์เนาะใครอยากร่วมบุญก็ขอเชิญนะคะประมาณนี้แล้วก็วัน เดือนพฤศจิกายค่ะอันนี้เดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกทีนึง หลังจากกฐินที่ตรงนี้ก่อนเนาะ ของวัดเขากวดนะคะ ก็ วัดนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะเรื่องของความร่ำรวยเพราะว่าหลายคนเลยไปถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ที่วัดเขากวดบ่อยมากที่นั่นโอ้โหเขาเรียกแผงลอตเตอรี่เลยเนาะประมาณนี้นะคะในสูตร1ของอาจารย์จะเป็นแนวตั้งนะคะสูตร2จะเป็นแนวนอนซึ่งสูตร1กับสูตร2มีความแตกต่างคือ1สูตร1เบิ้ลหามไม่นับนะคะเหตุผลล่ะเอาไม่อยู่นะคะประมาณนั้นเลยเนาะแต่ข้อดีของสูตร1คือตัวเลขมันน้อยกว่านะคะในแต่ละล็อกแต่ละล็อกเนี่ยจะมี10ถึง15ตัวเท่านั้นไม่ได้เยอะเลยไม่ได้เกินนี้เลยจริงๆนะคะว่าไป เนาะประมาณนี้นะคะก็บอกอย่างนี้เนาะแต่ถ้าเป็นสูตร2เนี่ยตัวเลขมันจะเยอะหน่อยนะคะแต่เข้าทุกงวดนะคะ ไม่หวั่นแม้หวั่นมามากจะเบิ้ลจะหามจะตองเอาอยู่ ให้มาเหอะจะเบิ้ลจะหามไอ้ประเภทออก7 7 7 7 7 7 9เงี้ยมันก็เอาอยู่นะคะสูตร2นะแต่ว่าสูตร1เอาไม่อยู่นะคะแต่เข้าทุกงวดต้องพูดอย่างนี้แล้วเข้าทุกงวดนะคะประมาณนี้เพียงแค่คุณรู้1ตัวเท่านั้นอย่างรอบนี้อาจารย์บอก2คุณก็ไปดูที่ล็อก2สูตร2มันให้อะไร202สำหรับท่านที่บอกว่า2ตัวกินไม่อิ่มขอ3ตัวคุณก็ไปดูเลขวิ่งในส่วนของ VIP ที่อาจารย์ให้แล้วคุณก็ไปเล่นในล็อกนั้นเลยนะคะอาจารย์เน้นตัวแดงคุณก็ไปเล่นตัวแดงเลยนะคะประมาณนั้นเนาะโอเคค่ะนะโอเค สำหรับ อันนี้นะคะ ทักษาพารวยเนาะ งวดที่แล้วนะคะอาจารย์ให้20ออก02ออมสินออก88แล้วคนวันจันทร์น่าจะรวย <laughs> นะคะออกแต่วันจันทร์หมดเลยเนาะประมาณนั้นรักนะวันจันทร์จุ๊บจุ๊บนี่ <laughs> นะคะอาจารย์ก็ถูกวันจันทร์เหมือนกันนี่นะคะถูกอะไรนี่ค่ะ2002เนาะนะคะทำไมอาจารย์ถูกบ่อยจัง อาจารย์เล่นขาดทุนไหมไม่ขาดทุนนะอาจารย์ได้แสนกว่าบาทเนาะแต่ว่าถามว่า อาจารย์มีหลักการเล่นน่ะเนาะหลักการเล่นแล้วก็อาจารย์ไม่ได้เล่นตัวน้อยอ่ะยิ่งเล่นน้อยเท่าไหร่โอกาสพลาดก็สูงนะคะเราเล่นยังไงไม่ให้ขาดทุนเล่นอาจารย์นโยบายของอาจารย์คือเล่นยังไงไม่ให้ขาดทุนชัดเจนนะเล่นอย่างไรไม่ให้ขาดทุน นะคะหรือคุณจะลงทุน 3,600 บาทแต่กำไรประมาณ 20,000 บาทคุณเอาไหม ถ้าเอาเข้ามาเรียนค่ะนะคะในสูตรของสูตรหนึ่งแต่ข้อแม้ของอันนี้คือเบิ้ลหาม ไม่นับนะ เอาไม่อยู่นะคะให้คุณไปใช้ในสูตรหนึ่งลงทุนนิดเดียวเองนะคะลงทุนแค่ 3,600 แต่กำไร 20,000 เอาไหม ลงทุนมากได้มากลงทุนน้อยได้น้อยอันนี้จันสองมุดที่ต่างนะคะคุณก็ไปซื้อลอตเตอรี่เอานะประมาณนั้นนะคะโอเคอ่ะเรามาดูในส่วนของทักษาพารวยกันดีกว่าเดี๋ยวโม เยอะ <laughs> นะจ๊ะ ในส่วนของทักษาพารวยนะคะในวันอาทิตย์อาจารย์ให้เลข10 14 15 17แล้วก็19นะคะในส่วนของวันอาทิตย์เนี่ยได้ไพ่ของคำว่า The Star นะคะเขาบอกว่าเจ้าชะตาเป็นคนหยิ่งทรนงเกียรติศักดิ์ศรีเป็นที่ตั้งยอมหักไม่ยอมงอนะคะเป็นคนที่อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆเป็นไหมไม่เป็นนะคะดิ้นรนแสวงหาอำนาจดิ้นรนแสวงหาความอยากมีอยากได้ของตัวเองนั่นแหละนะคะทำงานอาชีพเดียวพอไหมไม่พอค่ะจะต้องทำหลายๆอาชีพในเรื่องของความรักเป็นคนมีเสน่ห์นะคะจะมีคนรักคนชื่นชมคุณเยอะเลือกให้เป็นเลือกให้ถูกนะคะเลือกไม่ถูกถามอาจารย์ต่ายนะคะโทรมาดูดวงได้เลยเนาะในส่วนของโชคลาภของคนเกิดวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรมั่งนะคะก็บ่งบอกว่าคุณมีโชคลาภนะแต่มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะได้อย่างเสียอย่างคุณต้องเลือกนะคะเลือกที่จะเอาเลือกที่ต้องการมีอยากมีอยากได้เนอะมันไม่ได้ได้ไปเสียทุกเรื่องนะคะประมาณนั้นนะโอเคต่อไปคนวันจันทร์ค่ะอาจารย์ให้เลข20 23 25 26แล้วก็88 มีความสงสัยเล็กน้อยนะคะอ่ะ อาจารย์เด่นหมายเลขเอ๊ะ ทำไมมันเหมือนกันน่ะ งงกับคนวันจันทร์เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยคนวันจันทร์ได้ไพ่ Hermit รอบนี้ Hermit มาอีกละเลยงงตัวเลขก็คล้ายกันด้วยจากที่คำนวณมา นะเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะว่าไปเขาบอกว่าคนวันจันทร์เป็นคนที่เสาะแสวงหาความรู้เป็นคนอยู่นิ่งไม่ค่อยเป็นนะคะเป็นคนสมถะเรียบง่ายไม่ชอบหวือหวาไม่เหมือนคนวันอาทิตย์คนวันอาทิตย์ชอบความหวือหวา ฟู่ฟ้านะคะประมาณนั้นแต่คนวันจันทร์ไม่ใช่คนวันจันทร์เป็นคนเรียบง่ายนะคะประมาณนั้น เนาะแล้วก็ในเรื่องของความรักอาจจะเป็นคนช่างเลือกได้ไม่ได้หรือชอบอยู่คนเดียวไม่ชอบวุ่นวายกับใครได้ไหมก็ได้นะคะประมาณนั้นแต่เรื่องของความรู้การแสวงหาเขาเป็นคนเก่งนะคะประมาณนี้เนาะเรื่องของการงานก็ถือว่าโดดเด่นนะคะถ้าถามถึงเรื่องของความรักเขาบอกว่า จะมีมิตรไมตรีที่ดีๆสำหรับท่านที่ยังโสดก็จะมีผู้หญิงมีมิตรไมตรีมาหามาเยี่ยมเยียนเลือกให้เป็นเลือกให้ดีเลือกให้ได้นะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็ขอให้คุณโชคดีเรื่องของความร่ำรวยถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสค่ะนะจ๊ะต่อไปคนวันอังคารค่ะคนวันอังคารได้หมายเลข30 37 39 80แล้วก็83นะคะอาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่า The World ซึ่งหมายความว่าชีพคนเกิดวันอังคารจะมีชีพจรลงเท้ามีเกณฑ์ของการเดินทางไกลนะคะ ไม่อยู่นิ่งได้ไหมได้นะคะมีโอกาสแต่เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีกรอบของตัวเองไม่ชอบให้คนวุ่นวายกับเขาชอบอยู่สบายๆไม่ชอบความวุ่นวายไม่ชอบใครออกคำสั่ง ชัดเจนนะคะประมาณเป็นคนเก่งเป็นคนสวยเป็นคนที่มีอำนาจได้ไหมได้เรื่องของความรักมักจะปลาสองมือให้ระวังให้มากที่สุดนะคะประมาณนั้นเรื่องของโชคลาภถือว่าโดดเด่นนะคะเพราะไพ่ The World เป็นไพ่ที่ดีที่สุดเนาะก็จะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวเองได้อย่างสูงค่ะแต่ในเรื่องของการเสี่ยงโชคช่วงนี้ นะคะอาจารย์ได้ไพ่ เงินบินช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของรายจ่ายเยอะให้เรามัดระวังเรื่องของการสูญเสียเงินการลงทุนอะไรที่มันเกินตัวก็ให้ระวังให้มากที่สุดนะคะประมาณนี้เนาะต่อไปค่ะคนวันพุธได้เลข42 43 44 46 แล้วก็49อาจารย์ได้ไพ่ The Lover เขาบอกคนวันพุธช่วงนี้มีเรื่องของความรักต้องเลือกรักต้องตัดสินใจนะคะประมาณนั้นมีความรักที่มั่นคงได้ไม่ได้หรือการลงทุนหรือทำอะไรจะประสบความสำเร็จได้นะคะประมาณนั้นมีคนช่วยไหมมีนะคะเรื่องของการ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ไหมได้นะคะประมาณนั้นเลยเนาะแล้วก็เรื่องของ โชคลาภเนี่ยมันเป็นมือถือเหรียญนะคะ มีเหรียญทั้งหมด50 บาท <laughs> อย่างนี้ค่ะ อาจารย์ก็มุพูดไปเนาะ <coughs> ก็บอกว่าช่วงนี้อาจจะติดขัดเรื่องของการเงินได้ไม่ได้นะคะก็ระมัดระวังเรื่องของการเงินให้มากๆนะคะแต่มีโอกาสได้ไหมได้แต่อาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างที่คุณคาดหวังนะคะประมาณนั้นแล้วก็เรื่องของโชคลาภถือว่าเสี่ยงได้แต่เสี่ยงพอประมาณพอนะคะต่อไปค่ะคนวันพฤหัสเลข50 53 57 58แล้วก็59นะคะได้ไพ่ The Death เขาบอกว่าช่วงนี้คนได้ไพ่ Death ก็บอกว่าคนวันพฤหัสช่วงนี้จะต้องระมัดระวังจะไปไหนมาไหนก็ต้องเดินทางไงก็ต้องระมัดระวังนิดนึงระวังการสูญเสียเสียเรื่องของรักของ เสียของรักได้ไหมได้นะคะระวัง คนในครอบครัวเจ็บป่วยได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะประมาณนั้นช่วงนี้จะทำอะไรก็ระมัดระวังให้มากหน่อยนะคะเรื่องของความรักอาจจะไม่ลงตัวนะคะอาจจะเขาเรียกว่าเจอคู่ที่ อะไรอะกระด้างกระด้างนิดนึง <laughs> พูดจาห่ามๆนิดนึงประมาณนั้นนะคะเรื่องของการเสี่ยงโชคถือว่าได้เลยนะคะประมาณนี้เนาะเรื่องของ การเสี่ยงโชคได้เป็นเงินโปรแสดงว่าคนวันงวดนี้น่าจะโอเคนะ เนาะวันพฤหัสดูให้ดีๆนะมีโอกาสของการเสี่ยงโชคสูงสูงมากๆเลยนะคะมีโอกาสของการได้เลขตัวเลขที่โดดเด่นด้วยนะคะประมาณนี้ต่อไปคนวันศุกร์ค่ะได้61 63 65 66แล้วก็68เนาะได้ไพ่ของคำว่า The Fool ช่วงนี้ คนวันศุกร์เนี่ยอาจจะไม่ได้ เป็นไปตามที่เราคาดหวังนะมีเรื่องของการเสี่ยงสูงมีโอกาสของการเดินทางไกลแต่เป็นคนที่มองอะไรมองไกลไกลนะมองนู่นมองนี่อยากจะให้เป็นอย่างนั้นเป็นนี้แต่อาจจะไม่ได้เป็นถึงตามจุดนั้นแต่ได้ไหมได้เพราะคุณเป็นคนใจเด็ดใจกล้านะ ได้ไพ่ของคำว่า show off นะคะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรืออะไรก็ตามเนี่ยคุณจะต้อง show off โชว์ความสามารถให้เขาเห็นว่าคุณทำได้นะคะประมาณนั้นเรื่องของการเสี่ยงโชคเหมือนกันเนาะมันบอกว่าต้องใจถึงต้องกล้าได้กล้าเสียนะถึงจะได้นะคะประมาณนี้ต่อไปคนวันเสาร์ค่ะ70 72 74 76แล้วก็79อาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่า The Power ช่วงนี้คนวันเสาร์ให้ระวังเรื่องของความรักมากๆการสูญเสียการถูกริดรอนอำนาจหรือความไม่เข้าใจกันการขัดแย้งกันในหมู่ของครอบครัวได้ไม่ได้ความรักอาจจะไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะ ให้ใจเย็นๆร่มๆไว้นิดหนึ่งเนาะเรื่องของการงานระวังคนเลื่อยขาเก้าอี้ให้มากๆนะคะถือว่าวันเสาร์อาจจะไม่ work เซตทีเดียวเนาะนะคะประมาณนั้นเรื่องของความรักไพ่ oracle ยังบอกว่าเป็นค้อนทุบหัวใจแตกดังนั้นมันบอกว่าเลือดซิบเลย <laughs> นะคะดังนั้นเรื่องของความรักอาจจะไม่ค่อยโอเคระวังเรื่องของการเจอรักซ้อนการเจอรักที่ไม่ได้สมหวังหรือปรารถนาในสิ่งที่เราต้องการได้ไหมก็ได้ดังนั้นให้ระวังเรื่องของความรักให้มากๆนะคะประมาณนั้นเรื่องของการเสี่ยงโชคก็พอประมาณอย่าเยอะนะคะขัดใจไม่ได้ <laughs> ก็บอกว่าพอประมาณแล้วกันนะแต่เยอะแล้วกันเนาะโอเคอาจารย์ก็พูดหมดแล้วค่ะสำหรับทักษาพารวยค่ะ เชิญค่ะแคปหน้าจอไว้ก่อนนะ รู้สึกมันอยากอยู่ไกลไปนิดนึง ได้แล้ว มันสะท้อนได้ละ1 2 3แคปเจอ1 2 3แคปเจอ1 2 3แคปเจออาจารย์ว่าน่าจะคับแผ่นทันนะ ขอ อนุญาตวางแล้วกันเนาะก็พูดหมดแล้วนะคะสำหรับทักษาพารวย7วัน สำหรับคนที่โชคดีนะคะประมาณนี้เนาะก็ขอให้คุณโชคดีเฮงๆปังๆนะคะนะแล้วก็ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาเนาะ สิ่งหนึ่งที่บอกเสมอเสมอก็คือเรื่องของการทำบุญนะคะมันสร้างกุศลผลบุญให้มากๆเนาะบุญกุศลจะหนุนนำทำให้คุณมีโชคลาภเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ช่วงนี้ใกล้จะเทศกาลของกฐินแล้วปีหนึ่งมีครั้งเดียวทำกฐินด้วยกันร่วมกันนะคะอาจารย์ก็จะไปร่วมทำกฐินเป็น ร่วม ทำบุญเป็นเจ้าภาพกฐินที่วัดระฆังนะคะ ที่เพชรเกษม77เนาะท่านใดอยากร่วมบุญก็ขอเชิญไปเจอกันที่นั่นนะคะโอเคเนาะแล้วก็เป็นกฐินสร้าง พอแห่พอพูดเรื่องบุญนี่ติดเชียนะ <laughs> มันหลายบุญไงอาจารย์ก็เลยงงนิดเป็นเจดีย์อะค่ะหอเจดีย์นะคะหอเจดีย์ระฆังเนาะซึ่งเป็นอะไรที่อาจารย์ตั้งใจจะทำนะละแต่ยังไม่ได้ตั้งยังไม่ถึงเป้าเนาะประมาณนั้นก็จังหวะของโควิดด้วยอะค่ะมันก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยนะคะทำให้โครงการนี้อาจจะยุบไปแต่ตอนนี้หมดละก็มาเริ่มทำกันก็ ขอเป็นส่วนหนึ่งร่วมกันสร้างเจดีย์หอระฆังกันละกันเนาะโอเคค่ะก็อาจจะพูดเยอะละอาจจะต้อง bye bye นะคะในวันนี้สำหรับท่านที่จะเป็นสมาชิก VIP ก็1เส้นค่ะจะได้ VIP ของจันต่าย3งวดนะคะได้ส่วนลดอีก 50% นะคะและได้สูตร1ฟรี1สูตรใช้ได้ตลอดชีพนะคะหรือท่าน บูชาหิน3เส้นคุณจะได้ VIP ของจันต่าย10งวดนะคะได้ส่วนลดอีก 50% ได้ทั้งสูตร1และสูตร2สำหรับเบิ้ลหามในรอบนี้แบบนี้นะคะประมาณนี้เนาะโอเควันนี้อาจจะต้อง bye bye อ๋อทักไลน์อาจารย์ต่ายได้เลยนะคะที่หมายเลขนี้นะคะ 0815915987 0815915987 นะคะเป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ส่วนอันนี้ค่ะ เบอร์เก่านะคะ 0909282626 และ ID Line 635915 ทักเข้ามานะคะว่าจะสั่งหินจะดูดวงจะ สั่งปฏิทินนะคะซึ่งปี67คลอดแล้วนะคะท่านใดอยากได้ให้รีบสั่งจองไว้นะเพราะว่าเนื่องจากอาจารย์ทำจำนวนน้อยนะคะโดยเฉพาะท่านที่บอกว่าดูเป็นภาพไม่รู้เรื่องเลยนะคะอยากเป็นเล่มก็รีบสั่งนะคะเพราะมีจำนวนน้อยไม่งั้นเดี๋ยวถึงตอนนั้นจะกลายเป็นไฟล์ภาพไปนะคะประมาณนั้นซึ่ง อาจจะไม่ได้มันไม่เหมือนกับดูเป็นเล่มอาจารย์ก็ถนัดการดูเป็นเล่มเหมือนกันนะ ประมาณนั้นอาจจะเป็นคนเก่าคนโบราณนิดนึงที่ชอบดูเป็นเล่มมากกว่านะคะเด็กสมัยใหม่ก็จะเป็นลักษณะของการใช้นิ้วดีด แบบนี้นะคะประมาณ1เล่มในราคา 2,999 บาทนะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าท่านสั่งวันนี้ท่านจะได้ของปี 66 ฟรีแถมไปด้วยนะคะเป็นไฟล์ภาพแทนนะประมาณนี้นะคะเพียงคุณทักไลน์เข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าขอดูรูปอาจารย์จะส่งรูปผินไปให้หรือว่าถ้าท่านอยากจะสั่งปฏิทินก็สั่งเข้ามาได้นะคะติดต่อตามเบอร์ที่เมื่อกี้แจ้งไปเนาะนะคะแล้วก็ขอเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการกดไลค์นี่นะคะกดไลค์ให้อาจารย์นิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตผลงานอะไรเด่นๆเข้ามาแล้วก็กดแชร์นะคะเป็นสัญลักษณ์ลูกศรโค้งชี้ลูกศรโค้งโค้งอะค่ะเป็นการบอกบุญสำหรับท่านที่บางทีมันก็มืดแปดด้านเหมือนกันนะจะเล่นยังไงดีนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็บอกบุญอย่างน้อยเป็นแนวทางให้เขาเลือกเล่นลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่อย่างถูกต้องนี่นะคะ หรือจะกดติดตามหรือ Subscribe ที่มีลูก ที่อยู่ด้านข้างอะค่ะเป็นรูปกระดิ่ง2ขีดกลิ้งลิงลิงเพื่อเป็นสัญลักษณ์เตือนว่าอาจารย์ต่ายมาแล้วจะได้ไม่พลาดการติดตามเนาะวันนี้อาจจะต้องบ๊ายบายนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อ๋อ